สวัสดีครับเพื่อนๆ Cafe Lion HD ทุกท่านนะครับ ภาพเหตุการณ์ที่ท่านจะได้ชมที่อินเดียนะครับที่ทางตะวันตกของอินเดียนะครับที่เกิดไซโคลนตุกเตียนะครับ ก็เกิดสึนามินะครับจากสภาพอากาศของไซโคลนนะครับก็คือลมกัน กันโชกแรงทำให้เกิดสึนามิขึ้นในสภาพของลมพายุไซโคลน ตกเตียนะฮะ ก็อยู่ที่ฝั่งตะวันตกของอินเดีย ก็ชมกันไปนะครับร่วมวิเคราะห์สถานการณ์กันดู ในภาพเหตุการณ์นี้คือซุปเปอร์เซลล์นะครับที่มีผนังขนาดใหญ่เหนือตูล่านะครับของ โนโวโมสคอฟนะครับของรัสเซียใน วันศุกร์ที่
Такое небо.
สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็คือเนี่ย
Домой едем.
มวลเมฆซุปเปอร์เซลล์ขนาดใหญ่นะครับที่เคลื่อนตัวอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ
Торнадо, наверное. Да, как будто вон та вот так крутится, а вот это вот так закручивается.
ในวิดีโอชุดนี้ก็เป็นการปะทุของภูเขาไฟนะครับ ที่ฟากราดาเจล นะครับของไอซ์แลนด์นะครับซึ่งเป็นภูเขาไฟถ้าเรียกว่า มีการปะทุตลอดนะครับ ชื่อภูเขาไฟ เจลินกาดาเลอร์นะครับ ที่เราจำได้นะครับ ก็คือพวยพุ่งมาตลอด ซึ่งเป็นการ ผิดคาดนะครับ โดยปกติภูเขาไฟเวลาปะทุก็จะเงียบสงบลงไปแต่ลูกนี้นะครับ ก็มีการพวยพุ่งตลอด แล้วก็มีขนาดใหญ่ขึ้นของปากปล่องนะครับ ถึง ห้าสิบ เมตรนะครับ ที่ ใช้เวลาแค่ สาม นาทีนะครับ ที่เกิดความกว้างอยู่ที่ ความยาว ห้าสิบ เมตร กว้างอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ ที่เกิดการพวยพุ่งออกมา ของภูเขาไฟดังกล่าว วิดีโอชุดสุดท้ายนี้ครับ ในวันที่ สิบสอง เดือนพฤษภาคมนะครับ ที่ทาจิกิสถานนะครับ ที่เกิดน้ำท่วมอย่างรุนแรงนะครับ ถ้าเรามองไปก็เหมือนปกติเลย น้ำอยู่ในแอ่งของเหมือนทางลอดสะพาน นะครับ แต่จากภาพรายงานข่าวออกมาถือว่าน้ำท่วมอย่างรุนแรง ก็จะมีภาพหนึ่งที่ทุกคนก็ยังสงสัยกันอยู่นะครับว่า รถตู้นะครับคุณจะวิ่งลงไปทำไม นะครับ ภาพนี้ก็ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็คงไม่มีใครที่จะตัดสินใจขับรถลงไปนะครับ เดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆกันนะครับ ก็ขอบคุณครับสำหรับการเข้ารับชมคลิปครับ
Эй! Эй! Вай, блай мошини сома.
Пул хабар доштан. Вай пул ана се сахара.
Ҳа, дал баё киҷо даромадӣ ту? Вай, ака клип.